รถสุดหรูไปท่องเที่ยวไกลๆ นั่งแบบไหนก็ไม่เมื่อยครับ ถ้าได้ยืดขาสบายๆ แบบนี้ นี่คือ Mitsubishi Grandis Space Wagon 2.4 MIVEC ปี 2007 จดทะเบียนตอนช่วงเดือนธันวา ก่อนจะถึงปี 2008 แล้วนะครับ รถใหม่มากเลยนะฮะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งสุดหรู ที่สภาพสวยเดิมครบทุกจุด สีขาวเดิมจากโรงงานครับ ตัวถังเรียบสนิทไม่มีชนหนัก ไม่มีทำสี ไฟหน้าสวยใสกริบ พร้อมล้อแม็กเดิมมิตซูบิชิภายในเบาะหนังแท้สีครีมสะอาดตาครับ นั่งสบายได้ทุกตำแหน่ง ส่วนแอร์เนี่ยเราจะบอกว่าเป็น 3 ตอนฮะ หรือว่าแอร์ทั่วคันเลยนะครับ แอร์แยกโซนหน้ากลางและหลัง เย็นทั่วถึงทุกแนวครับ พร้อมเครื่องเสียงจอทัชสกรีน ระบบครบพร้อมใช้ ห้องโดยสารกว้าง เบาะหลังพับเรียบเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เต็มที่ พื้นพรมลายแดงดำ ดูสปอร์ตและสะอาดตา เครื่องยนต์ 2.4 MIVEC เดิมจากโรงงาน ห้องเครื่องแห้งไม่เยิ้ม เกียร์ดีช่วงล่างแน่น พร้อมเดินทางไกลได้สบาย เหมาะมากสำหรับครอบครัวหรือใช้รับส่งผู้โดยสาร พอนั่งสบายประหยัดและทนทาน ราคาพิเศษเพียง 165,000 บาทเท่านั้นครับ พร้อมบริการส่งฟรีในระยะ 100 กิโลเมตรแรก รถบ้านแท้สภาพพร้อมใช้ทุกจุด ใครเห็นคันนี้รีบเลยครับ ก่อนหลุดมือ